ขอต้อนรับนะคะกับต้าค่ะเพ็ญนภาแนบชิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้าร์ เพ็ญนภาแนบชิดท็อปไลน์ค่ะ
ค่ะ นี่คนสวยลุคสวยมากวันนี้นะคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้สบายดีมากค่ะ แล้วก็รับงานร้องเพลง
ค่ะ
แล้วก็หมอลำซิ่งนะคะ
อืม อ่า
รับสมัครเจ้าภาพหลายอัตรานะคะ
โอเคเลยค่ะเจ้าภาพรีบวิ่งเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับต้ากันแล้วก็อย่างที่เปรยๆไว้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของเพลงเมื่อสักครู่นี้ด้วยเนาะ
ค่ะ
แบบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังแบบความสนุกสนุกของเรื่องเพลงนี้กันนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาพูดคุยกันแบบว่าพื้นฐานเบื้องหลัง
ค่ะ
ของตัวต้าเองคือหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่มาสัมภาษณ์ศิลปินเนาะศิลปินมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่านามสกุล
ค่ะ
nickname ชื่อจะถูกการตั้งที่เป็นแบบว่าแค่ชื่อ nickname ในวงการหรือว่าอาจจะเป็นนามสกุลของแบบครูบาอาจารย์ที่
ใช่ค่ะ
ดูแลปลุกปั้นมาแต่ของต้าเนี่ยคือเราไปพูดคุยกันมาแล้วเนาะประวัตินี่คือชื่อจริงนามสกุลจริงทุกอย่างจริงไม่มีแต่งขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนศิลปินน่ะจะใช้ตามฉายากับอาจารย์ที่เรียนมาหรือเป็นฉายาที่ตั้งขึ้นมาเองอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็คือแบบคุณยายคุณย่าอะค่ะเป็นหมอลำเก่าก็เลยอยากให้ใช้นามสกุลจริงของเรา
อืม อื ม อืมค่ะ ค่ะ อาค่ะก็คือว่าเป็นพื้นฐานศิลปินกันมาอยู่แล
อาค่ะ ใช่ค่ะยายบอกย่าบอกว่าคนอื่นยุคอื่นจะได้รู้ว่าตระกูลเราเคยเป็นหมอลำมาก่อนนะอย่างงี้
้วอืม อืม อาแล้วก็พอดีเลยก็คือดังเปรี้ยงป้างกันเลยทีเดียวแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ย้อนกลับไปพูดถึงจุดเริ่มต้นหน่อยแล้วกันค่ะก่อนที่เราจะได้เข้ามาสู่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
Topline ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเข้า
อืม
สู่ท็อปไลน์นะคะก็
อืม
ไปแสดงหน้าเวทีค่ะแล้วก็มีคนมา
ค่ะ
ถ่ายทำการแสดงหน้าเวทีของเราอะค่ะแล้วก็ไปลง
อ้อ
social ก็เลยเกิดแบบว่า social
เป็นปรากฏการณ์ใช่ไหม
ใช่เป็นปรากฏการณ์ก็คือหลายวิวตอนนั้นก็ social ยังไม่ได้โด่งดังอะไรเหมือนทุกวันนี้30กว่าล้านวิวอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ ค่ะ ค่ะ 30 กว่าล้านวิวเมื่อย้อนกลับไปหลัก 10 ปีที่แล้วนะ
ใช่ 10 ปีที่แล้วใช่ค่ะ
ไม่อ๋อเข้าใจว่าเป็นคลิปที่ต้าถ่ายเองแล้วโพสต์เองอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคลิปที่คนอื่นๆแหละคนดูใครก็ไม่รู้แหละ
ค่ะ
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็กดถ่าย
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เรากำลังร้องอยู่ชื่อเพลงอะไรคะตอนนั้นที่เราโชว์
อ่า ชมรมสาวผัวเผลอค่ะเออ
เออเนาะก็คือเล่นเพลงนี้อยู่แล้วก็กลายเป็น
ค่ะ
viral ณตอนนั้นน่ะตกใจไหมคะว่าทำไมอยู่ๆเรากลายเป็นกระแสขึ้นมา
ตกใจค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่าช่วงนั้นหนูก็ยังคือเหมือนเด็กอะค่ะ
อา ค่ะ อื
ใช่ค่ะ
มๆๆๆค่ะก็คือเราก็โชว์ของเราเป็นปกติรับงานเป็นปกติ
ใช่ค่ะ
จนทำให้พี่ศรีจันทร์วีศรีเนี่ยก็คือมองเห็นเห็นแบบว่าเห็นแววจากคลิปนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปทาบทามคุณแม่
แม่เป็นผู้จัดการให้ตอนนั้นน่ะค่ะก็เลยได้ไปทาบทามกับคุณแม่ก่อนเลยยังไม่ได้คุยกับเราโดยตรง
อ๋อค่ะ อา
ค่ะก็คือทาบทามกับคุณแม่ว่าเฮ้ยอยากได้น้องมาร้องเพลงคู่นะแล้วก็เข้าวงการไปเซ็นสัญญาที่
ค่ะ อืม
Topline ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ตกใจดีใจไปด้วยเพราะว่าแกเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่ศรีจันทร์เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แกมากรี๊ดไหมพอวางสายไปแกกรี๊ดเลยไหม
แม่บอกตกลงก่อนลูกอีก <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่มีมาถามใดๆ ว่าลูกจะเข้าไม่เข้าจะเซ็นไม่เซ็นอยากเป็นศิลปินในวงการไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่ใจแม่ไปแล้ว
ใจแม่ไปแล้วแม่ก็เลยมาเล่าให้ฟังก็เลยเออแม่ว่ายังไงก็ตามนั้นแหละอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ เออ อะพอคุณแม่ตอบตกลงแล้ว Day one ที่เราก้าวเท้าเข้าไปเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เข้าสังกัดค่ายท็อปไลน์ค่ะเพราะว่าเราร้องรำหมอลำซิ่งมาหลายปีก็เหมือนแบบไม่มีสังกัดอะค่ะไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีใครรู้จักเรามากแต่พอได้เข้าสัญญาค่ายท็อปไลน์ก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม อืมเนาะแล้วก็เพลงแรกของเรา
อืม ค่ะ
ก็คือร้องคู่กับพี่เขาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นชื่อว่าเพลงอะไรคะ
เพลงค้างชื่ออ้ายแหน่ค่ะ <chuckles>
เอ อก็ที่เราฟังกันนั่นแหละแต่ต้องบอกว่าเบื้องหลังอะมันมีความสนุกอยู่สำหรับเพลงนี้เอาเป็นว่าครั้งแรกที่พอเขาบอกว่าโอเคเรามาเซ็นสัญญา
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเพลงร้องคู่กับพี่เขาแต่เราได้ฟังเนื้ออ่านเนื้อเพลงแล้วก็ฟังดนตรีมาก่อนไหมคะ
ตอนแรกคือได้ชื่อเพลงมาก่อน
เออ
คางชื่ออ้ายแหน่หนูคิดว่าเรียกชื่อพี่เหรอคะหรือว่ายังไง <laughs> เออ
<laughs> แปลตรงตัวแบบน่ารักใสๆ
เออเรียกชื่อพี่เหรอมันเป็นเนื้อเพลงลักษณะยังไงนะพอได้เนื้อเพลงมา
เออๆ อืม
เอ๊ะเนื้อเพลงก็โอเคก็เออน่ารักดีเออมีการลูกเล่นแต่ตรงคางดิสิ
อา อา
เราไม่มีไกด์ค่ะเราเป็นไกด์ของตัวเอง <chuckles>
อ๋อคือโดยปกติอะก่อนจะทำ demo ของศิลปินน่ะ
ค่ะ
ผู้แต่งเขาจะต้องมีการร้องไกด์
มีไกด์ใช่ค่ะ
เมโลดีจังหวะทำนองคือเขาจะต้องมาเป็นแพ็กของเขาแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ของเราไม่มีมาแค่ดนตรี
ไม่มีเรามาสร้างไกด์เองทำเองร้องเองค่ะ
อ้อ ค่ะอาแล้วทีเนี้ยเนื้ออะโอเคแล้วเราผ่านพ้นได้สบายๆ
เนื้อต
ไอ้จังหวะคางอะ
อนอัดเนี่ยคือแบบ
เออ
ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะใช้เวลานานพอสมควรแต่ก็ไม่ได้นานมากค่ะแต่ตอนท่อนค้างเนี่ยสิประเด็นเลย
ค่ะ อืม ยังไงคะ มันยังไงคะ
<laughs> คือท่อนค้างนี่คือแบบเราจะค้างยังไงหนึ่งเข้าอาจารย์เพลงครูเพลงคือคนแต่งอาจารย์บิ๊กวันกันทลักษ์นะคะ
เออ ค่ะ
วันที่ไปอัดจริงก็มีพี่บิ๊กวันกันทลักษ์พี่ศรีจันทร์วีศรีและก็แม่บรรดา
อา
ในห้องอัดเยอะแยะหลายคนค่ะก็มาให้กำลังใจกัน
ค่ะ
แล้วหนูก็เข้าห้องอัดไปร้องเพลงผ่านไปด้วยดีพอถึงท่อนคางค่ะ
อา
ทีนี้ พี่บิ๊กวันบอกว่าเธอต้องคางให้ได้อารมณ์นะแล้วก็
ได้อารมณ์
คางให้เข้าจังหวะทำนองเพลงหนูก็
และตรงจังหวะด้วยเมโลดีได้ด้วย
<chuckles> หนู มันยากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
จะคางยังไงให้มันเข้ากับเพลงเข้ากับเมโลดี้เข้ากับ
เออ เออ
แล้วต้องใช้อารมณ์เราด้วย
เออ
ก็ หลาย take ค่ะหลาย take มากก็จนแบบว่ารู้สึกเพลงมันก็ทั้งสนุกค่ะแต่มันก็ทั้งขำไปด้วยทั้งจะร้องไห้เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักที
อืม <laughs> หลากหลายอารมณ์
<laughs> หลากหลายอารมณ์ใช่ค่ะแล้วก็พยายามร้องไปเหมือนทำนองเหมือนตามที่เราร้องไปแหละเออเราก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ตามที่พี่เขาบอกหนูก็เลยเรียกแบบพี่ศรีจันทร์คะผู้มีประสบการณ์แบบช่วยร้องให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วยร้องให้ฟังหน่อย
ค่ะ อา อา ค่ะ
ใช่ค่ะพี่ศรีก็เออต้องร้องอย่างงี้นะอย่างงี้ต้องมีเสียงหลบเสียงแผ่วเสียงสูงเสียงต่ำเออ
แค่ท่อนครางมันจะต้องมีครบทุกอย่างขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือบางเนื้อเพลงที่เราร้องใช่ไหมคะ
เออ
ก็จะมีแค่เสียงสูงเสียงต่ำแต่เนี่ยมันต้องแบบมีแผ่วมีเสียงสูงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
แล้วก็ร้องจนร้องไปเรื่อยๆค่ะจนมันมีท่อนที่แบบเฮ้ยใช่แล้วตรงเนี้ยแหละ
เออ เออ
เออมันได้อารมณ์แล้ว
จังหวะร่องเสียงอันนี้แหละได้
ได้แล้วแต่ต้องให้มันเข้ากับดนตรีอีกทีนี้
โอ้โฮ
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยช่วยกันบิวช่วยกันใช่
อืม ค่ะแต่จริงๆอะหลายคนน่ะก็จะคิดว่าอย่างต้าก็คือเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนเนาะ
ค่ะ
น่าจะง่ายอะเพราะว่าด้วยความที่โชว์ของหมอลำซิ่งมันจะต้องเน้นสนุก
ใช่
entertain มีปนแบบทะเล้นทะลึ่งเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันกลายเป็นยากสำหรับเราอะ
มันยากเพราะว่าเราอยู่ในห้องอัดคนเดียวแต่มองไปคือพี่ๆทีมงานพี่ศรีจันทร์พี่บิ๊กวันคุณแม่ให้กำลังใจแบบหน้าแบบ
อืม ยืนเครียดเหรอยืนเครียดเป็น10คนอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ยืนเครียด <laughs> ใช่ค่ะแล้วเราต้องเหมือนร้องให้มันได้ตามที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ ค่ะ เออ เรามีแบบว่าไกด์ในหัวเราไหมก่อนที่เราจะเข้าห้องอัดว่าแบบฉันจะคางประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะแต่ว่าเนื้อเพลงเราอะซ้อมมาเป๊ะๆอยู่แล้วแต่ว่าท่อนคางเราไม่รู้ว่าต้องคางยังไงเอามาเอาตรงหน้างานเลย
เออ ค่ะ เออ เอ
<laughs> มาตรงเอาตรงหน้าห้องอัดเลยใช่ค่ะ
อ ค่ะอย่างงี้คางให้เราฟังกันเล็กน้อยสดๆตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย
<laughs>
<laughs> มาๆๆอะพร้อม3 4
อุ๊ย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 โอ๊ยอุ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 ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
เออ เธอจะบอกว่าเนี่ยคือแบบ original แบบระดับตำนานเลยนะ คือเวลาอย่างแอมอะแอมแบบไปเป็นพิธีกรใช่ไหม
ค่ะ
จะงานปีใหม่งานสังสรรค์อะไรช่วงไหนอะพอถ้าหากว่าเข้าท่อนที่เป็นแบบว่าเขามาโชว์เพลงหมอลำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพลงเนี้ยจะถูกเป็นหนึ่งใน list ที่นักดนตรีอะเขาจะเอามาโชว์มาเล่นกันอะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเพลงสนุกแล้วก็เป็นเพลงที่นักร้องผู้หญิงนักร้องผู้ชายเล่นคู่กันหยอกล้อกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ อืมอืมค่ะอะทีเนี้ยพอกลายเป็นว่าทำเพลงเสร็จปล่อยออกปุ๊บเพลงมันเป็นกระแสยังไงเอาช่วงแรกก่อนนะ
ค่ะ
อะช่วงแรกกระแสมันเป็นยังไงอะคะ
ช่วงแรกก็กระแสเงียบไปอยู่นะคะเพราะว่าเราปล่อยมาสัก5-6เดือนได้ค่ะแล้วก็มีหมอลำค่ะวงศิลปินภูไท
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ๆเขานำเอาไปเพลงเรานำไปแสดงบนเวทีแล้วก็ไปทำแบบฉากหลังแบบปิดผ้าม่านเป็นแบบเป็นแค่แสง
อา เป็นเงา
เป็นเงา
อย่างงี้
แล้วมันก็เลยดูเป็นแบบทั้งเนื้อเพลงทั้งการแสดงมันเป็นสองแง่สองง่าม
มันดูวาบหวิวเนาะมันดู erotic ไปเออ
ใช่มันดูว่า ใช่ค่ะแล้วทีนี้คนก็เลยเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันชื่อเพลงอะไร
ค่ะ อาเลยไปตามหา
อา เลยไปตามหาค่ะแล้วก็เลยเกิดเป็นกระแส
ค่ะ
แบบลบๆหน่อย
คราวนี้คือเป็นกระแสที่โด่งดังเปี้ยงแบบฟ้าผ่าเลยแต่ว่าอาจจะแบบว่าไปทางด้านที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนัก
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเออทั้งที่ตัวนักร้องเองศิลปินเองนั่งงงอยู่บ้านเกิดอะไรขึ้นเอ่ยอยู่ๆวันรุ่งขึ้นออกจากบ้านโดนถล่มเลยทีเดียวอย่างงี้
อืม ใช่ค่ะก็
เออ
บวกกับที่ พี่ๆศิลปินภูไทยเขาแสดงใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบว่าบิวหน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วมาดู MV อีก MV ก็เป็น <chuckles>
ท่อนไหนที่เอา MV เดิมก่อน MV แรก
ท่อนคางเลยค่ะ
เออ
ท่อนแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเลยเราก็เป็นฉากเหมือนใส่ชุดเจ้าสาวกำลังนอนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> บวกกันไปแรงเข้าไปอีก <chuckles>
เออ เออ <laughs> ก็บวกกันไปอีก จากตอนแรกที่คนดู MV ช็อตแรกเนี่ยกลุ่มแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกก็สนุกดีกับเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็กลายเป็นดราม่าหนักเลย
ดราม่าหนักเลยใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วเราจัดการดราม่านั้นยังไงคะ
ก็ทางนายห้างค่ะก็แก้จากคลิปที่ว่าอุ๊ยอุ๊ยอะค่ะที่ว่านอนร้องครางอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นกินส้มตำแซ่บๆไป
อืม อืม ค่ะ ก็ส้มตำก็คางได้มันแสบปากเนาะ
<laughs> เออมันแสบปากมันแซ่บอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออก็เปลี่ยนพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเพลงอ่ะก็ยังคงดังแบบต่อเนื่องที่เรียกว่าพลิกชีวิตไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะกระแสด้านลบก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่ามันก็เป็นผลงานเพลงสนุกๆเพลงหนึ่งอะค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายใช่
เออ ค่ะ อืม ค่ะเนาะแต่ว่าก็กลายเป็นว่าพอเวลาที่ทุกคนนึกถึงต้าก็จะนึกถึงเพลงนี้
ค่ะ
แล้วก็จะนึกถึงความสนุกของการโชว์
ค่ะ
ใช่ไหมคะเอออะทีนี้เนี่ยพอปล่อยเพลงนั้นมาอยู่กับ Topline
ค่ะ
มาครบแล้วสำหรับสัญญาเซตแรก
ค่ะ
ใช่ไหมคะกี่ปีนะคะ 8ปี
8 ปีค่ะ ใช่
แล้วก็ทางนายห้างก็เรียกไปต่อสัญญาเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องขอบคุณคุณพ่อนายห้างทวีชัยนะคะที่เมตตาแล้วก็ให้โอกาสนะคะได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ในภายใต้สังกัดค่ายท็อปไลน์อีก8ปีค่ะจะได้แบบสืบ
ค่ะ
มีผลงานเพลงให้แฟนเพลงได้ฟังต่อเนื่องไป
ค่ะต้าบอกว่าอยู่เป็นระดับตำนานถึงขั้นที่น้องๆในค่ายเรียกแม่ต้าแล้ว <laughs> อยู่มายาวจริง
ค่ะ เรียกแม่ต้าแล้ว ยาวจริงค่ะ
แล้วก็จะอยู่ยงคงกระพันกันต่อไปเนาะพอเซ็นสัญญาปุ๊บในห้างก็คือมีเพลงใหม่ให้ปั๊บ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นผลงานเพลงคู่ค่ะกับพี่เด่นชัย
อา
วงศ์สามารถผลงานเพลงหมั่นแกนค่ะ
ค่ะ นี่ก่อนที่เราจะมาออกซิงเกิลนี้กับพี่เด่นชัยค่ะก่อนหน้าเราได้มีการทำงานหรือว่าร่วมงานกันกับพี่เด่นชัยบ้างไหมคะ
นี่ ร่วมงานกันค่ะรำคู่กันค่ะ
อืม อ๋อคือ
อาเคยร่วมงานกันรำคู่กันค่ะแต่ยังไม่เคยร้องเพลงแบบมีซิงเกิลร่วมกันเลยใช่
ค่ะ อาแปลว่าแบบไปทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยด้วยกัน
ทัวร์คอนเสิร์ตใช่ค่ะ
มานานหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่เข้า Topline ค่ะ
อ๋อตั้งแต่แรกเลยโอ่้อยู่ด้วยกันมานานมากแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำเพลงคู่กัน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆพอเซ็นสัญญาต่อรอบนี้ในห้างจับพลัดจับผลูให้มาคู่กันน่ะคะ
เหมือนเพลงเนี้ยค่ะเป็นเพลงที่พี่เด่นชัยเขาเป็นคนแต่งไว้ตั้ง
อ้อ อ้อ
5ปีได้มั้งคะใช่
โอ้ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็หาคนที่จะร้องคู่กับแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันยังแบบ
อืมๆ อืม
มันไม่ประจวบเหมาะเจาะกันสักทีค่ะแกก็เลยแบบปรึกษานายห้างว่าเออจะเอาคนไหนมาร้องคู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เอ อค่ะในห้างก็เล็งเห็นว่าเฮ้ยมันมีสไตล์ใกล้ๆกันคล้ายๆกันแล้วก็เวลาที่รำด้วยกันเนี่ยมันก็คือก็เห็นชัดเลยว่ามันแมตช์กัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนแบบเวลาไปงานไปอะไรร่วมกันเงี้ยค่ะเรายังไม่มีเพลงคู่กันได้ featuring กันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อา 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 อาๆค่ะ
นายก็คงมองเห็นตรงนั้นว่าเออลองเอาต้าสิมาร้องคู่กันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อาค่ะแต่จริงๆแล้วอะเพลงเนี้ยก็คือพี่เด่นชัยเคยเอาไปร้องกับศิลปินท่านอื่นๆมาก่อนหน้าแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำออกมาเป็นเวอร์ชัน
ใช่ค่ะ
Official สักที
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจนพอมาเป็นของต้าก็คือเหมาะเจาะแหละ
เหมาะเจาะใช่
เขาเคยเล่าให้ฟังไหมคะว่าปัญหาก่อนหน้าเนี้ยตลอด5ปีที่ผ่านมาทำไมถึงยังไม่เคยทำออกมาเป็น Official อะคะ
ก็เหมือนแบบพี่เขาบอกว่ามีอุปสรรคตลอดเลยเออเอาไปเข้าห้องอัดดนตรีก็ทำช้าเพลงก็เหมือนแบบยังไม่ได้สักที
เออ เออ
แล้วก็หาผู้หญิงที่ร้องคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เหมือนแบบมีอุปสรรคตลอดในการที่ตั้งแต่แกแต่งมาตั้ง5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมค่ะแล้วอย่างงี้ตอนแรกที่ในห้างเนาะก็ต้องมาถามทางต้าก่อน
ค่ะ
ว่าเฮ้ยมีซิงเกิลจะให้ออกซึ่งเป็นเพลงช้าแล้วก็ร้องคู่พี่เด่นชัย
ใช่ค่ะ
เราแอบตกใจไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีเพลงช้ามาก่อนเลย
ดีใจค่ะ <chuckles> นายห้างโทรมาบอกว่าเออเดี๋ยวจะมีผลงานเพลงคู่กันกับเด่นชัยนะเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ชื่อเพลงกับเพลงไปอ่านไปฟังดูว่ามัน
เออๆๆๆๆค่ะ อืม
<tsk> โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อา ค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าพอฟังปุ๊บมันเป็นเพลงช้าเราเป็นยังไงบ้างอะ
อ่าก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ย้อนไปอีก <chuckles> คือย้อนไปอีกคือ
เออๆๆๆๆๆค่ะ
ก่อนนายที่จะนายโทรมาว่ามีเพลงนะอะไรเงี้ยหนูฝันในคืนแรกฝันว่าเออมีพญานาคฝันเห็นพญานาคค่ะแล้วเหมือนเราไปไหว้พญานาคไปเหมือนเป็นวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความฝันแต่ซึ่งหนูก็แบบไม่ค่อยจะฝันเห็นแบบพญานาคก่อนที่จะฝันเห็นพญานาค
อืม อืม ค่ะ เออ
ตอนค้างชื่ออะค่ะหนูก็ฝันเห็นพญานาคเพลงก็ดังหนู <chuckles> ใช่
อาๆๆ อ๋อคือย้อนกลับไปเมื่อ 8ปีก่อนนู้น
ใช่คือนานมากที่จะฝันเห็นแบบพญานาคอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ
เหมือนท่านหนูก็คิดว่าท่านต้องมาบอกมาอะไรเราสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ท่านอาจจะมาอวยพรไหม
เพราะเรา
อืม
นับถือพญานาคอะไรเป็นสายนาคาอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อตั้งแต่ก่อนเพลงแรกเลยไหมคะ
ค่ะ
ที่นับถือพญานาคเออ
ใช่ค่ะแล้วก็พอนายห้างส่งผลงานเพลงหมั่นแกนมาเออหนูก็ได้มาอ่านเนื้อเรื่องเนื้อเพลง
อา อา
แล้วก็เฮ้ยทำไมมันมีคำว่านาคาเหมือนแบบ ในเนื้อเพลงมีแบบ เราไปสัญญาไปไหว้
อา
พญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบเฮ้ยตกใจว่าทำไมมันเหมือนในฝันเลยเออ
ค่ะ อา
มันเหมือนในฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ซึ่งในฝันเราก็คือเราไปกราบไหว้เคารพบูชาพญานาค
ใช่ค่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไงเลยค่ะเพราะว่าเราดูจาก
ใช่ไหม อืมค่ะ
ชื่อเพลงก่อนก็โอเคก็เพลงดูเพราะดีพอมันมาฟังมาอ่านเนื้อเรื่องแล้วอุ๊ยมันขนลุกอะค่ะ <chuckles>
อืม ค่ะ แล้วเนื้อเรื่องบอกเล่าถึงอะไรบ้างอะคะ
เนื้อเรื่องก็เหมือนแบบว่าเป็นสัญญาของ แฟน2คนน่ะค่ะสัญญาว่าจะรักกันแน่นแฟ้นมั่นแก่นอะไรเงี้ยค่ะแน่นแฟ้นคือแบบรักกันแน่นแฟ้น
ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยใช่
อืม เออค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของความรักของคนคู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันดันมีท่อนหนึ่งที่มันไปคล้ายคลึงความฝันของต้า
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นท่อนที่ร้องว่ายังไงนะ <laughs>
<laughs> ต่างคนต่างเงียบใส่กัน
เออต่างคนต่างแยก
<chuckles> ฉันก็เกรงเพราะฉันตั้งใจฟังอยู่ <chuckles>
มันเหมือนแบบ สัญญาต่อหน้าเจ้าพ่อนาคาอยู่ฝั่งหนองคายอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยทำไมมันขนลุกจังเลยในท่อนเนี้ยแบบเหมือนเราฝันเลยอย่างเงี้ยค่ะเออ
อุ๊ ย อา เอ อเนาะอยู่ๆก็รู้สึกว่ามันดูตรงกับเราแหละ
ใช่ค่ะ
แต่คิดว่ามันน่าจะแบบมันคือเพลงของเราแหละ
ค่ะมันหนูว่าคิดว่ามันต้องเป็นเพลงของเราแหละเพราะว่าพี่เขาบอกมันเป็นอุปสรรคมาตั้ง5ปีอยู่ๆแบบ
เออ อืม ค่ะ
นายเสนอมาให้หนูหนูก็ได้ร้องแล้วเพลงก็ได้ออกเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพูดกับพี่เด่นว่าเออมันคงรอหนูแหละจังหวะของหนูแหละอะไรอย่างงี้ใช่
เออ เออมันเป็นเพลงของเราแต่ใน่คำว่าเป็นเพลงของเรา
ใช ค่ะ
ก็ยังไม่วายมีอุปสรรคเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ก่อนถ่าย MV ค่ะก็เหมือนแบบภูมิตกนอนน้อยไปคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอนเป็นผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยค่ะผื่นแดงแล้วหนูก็
อืม อ๋อ
บวกประจวบกับหนูเปลี่ยนครีมใหม่ด้วยมั้งคะ <chuckles>
อาบวกๆไปหมดค่ะ
ก็เลยเหมือนแพ้ครีม แพ้สารอะไรไม่รู้แล้วเหมือนสิวขึ้นหน้าบวม
อืม เออ
แต่ด้วยความที่นายห้างอะโทรมา confirm วันแล้วว่าเออถ่าย
อา
MV วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ
อยากจะให้หายทันไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงว่าเออเปลี่ยนวันอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมงานเขาเซตอะไรไว้หมดแล้วเงี้ยค่ะ
เออ เออ ค่ะ
ก็เลยพยายามแบบ ใช้ครีมใช้ยาให้มันหายทันเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สังเกตดูถ้าเกิดดู MV นะคะหน้าก็จะยังบวมๆตึงๆอยู่นิดหน่อย
ค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหนึ่ง
ก็แต่มันก็ลดทันค่ะแบบก่อนหน้าเนี้ยที่จะถ่าย
เออ
MV วันสองวันคือยังบวมใหญ่แบบตาปิดเลยอะค่ะ
ค่ะ เครียดไหม
ก็เครียดค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะหายทันไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีแบบหน้าที่ต้องถ่าย
เออ ค่ะ
MV อีกอย่างเงี้ย
เราได้แจ้งทางค่ายเขาไปก่อนไหมคะ
ไม่แจ้งเลยค่ะ <chuckles> ลุ้นเลย
รอลุ้นเลย ว่าวันถ่ายลืมตาตื่นมาแล้วมันจะหายทันไม่ทันอย่างงี้ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะใช่
เอออะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของวันถ่าย MV เราย้อนกลับไปวันที่เข้าห้องอัดกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
วันที่เข้าห้องอัดเป็นยังไงบ้างคะ
วันที่เข้าห้องอัดนะคะก็พี่เด่นชัยไปคุมเองเลยค่ะอืม
อืม อืมค่ะเออแปลว่าพี่เด่นชัยก็คือช่วยบอกทริก ในการร้องในการคุมร้องต่างๆด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนแต่งเพลงเองเลยค่ะแล้วก็คำร้องทำนองอะไรพี่เขาแบบจัดแจงให้เราหมดเลยก็เราก็เลยแบบไปร้อง
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
ตามไกด์ก็คือเรามีไกด์อยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่เขาเคยร้องกับ
อา เขาเตรียมเพลงของเขาไว้แล้วอืมค่ะแล้วอย่างงี้เขามีแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
เตรียมเพลงไว้แล้วใช่ค่ะ อืม ยากนะคะสำหรับหนูเพราะว่าหนูเคยร้องผลงานเพลง
เออ
แบบมันๆเต้นๆแดนซ์ๆไม่ต้องซีเรียสอะไรแต่เนี่ยเพลงช้ามันต้องร้องเข้าถึงอารมณ์ใช่ค่ะก็จะมีท่อน
เออ เออ เออค่ะ
Hook ที่มันเป็นเหมือนแบบความรู้สึกหนูตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าเราต้องร้องแบบห้าวๆเหรอวะร้องแบบทุ้มๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเต็มหนูใส่พลังเต็มไปเลย
เออเพราะว่าดนตรีมันมีความ กึ่งๆร็อกนิดๆด้วยเนาะเออ
ใช่หนูก็ใส่ความร็อกเต็มไปเลยค่ะพี่เด่นบอกไม่ใช่นะคะน้องต้องร้องใส่อารมณ์ครับอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เลยมาปรับเปลี่ยนเยอะอยู่ค่ะอืม
เออ <chuckles> ค่ะ เออ เออเนาะก็กลายเป็นว่าพี่เดชก็ต้องแบบอยู่คุมด้วย
คุมใช่ค่ะ
ช่วยแนะนำต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแต่ทีเนี้ยพอกลายเป็นว่าอย่างที่เราบอกเนาะปกติอะคือเราเพลงเร็วเลยเพลงสนุกโจ๊ะๆหน่อยแต่พอมันเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงช้าเราอัดนานกว่าปกติไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเพลงช้าแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงแรกของหนูเลย
เออๆอืม
<chuckles> ใช่ค่ะที่ได้ร้องเพลงช้าค่ะ ค่ะก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ก็พี่เด่นชัยเขาช่วยบีบช่วยแบบว่าเป็นทักษะในการร้องอะไรอย่างเงี้ยขึ้นเสียงลงเสียงเสียงปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออทำตามพี่เขาก็
อืม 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 ค่ะ
ได้ออกมาดี
แต่โดยปกติเราถนัดเพลงช้าบ้างไหมหรือว่าแบบเวลาที่เราไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็เพลงเร็วรวดเลยตลอดทุกทั้งชั่วโมง
ก็ร้องค่ะร้องก็ถามว่าถนัดไหมก็ชอบร้องอยู่ค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเป็นเพลงช้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ร้องแบบช่วงจังหวะที่เราร้องเพลงมันๆไปแล้วก็อะพักเบรกฟังเพลงช้าสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา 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 อาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาทีนี้กลับมาที่เรื่องของ
ค่ะ
MV เพราะอย่างที่บอกว่ามีอากงอาการภูมิแพ้กำเริบเอยหน้าบวมแพ้ครีมเอยอะไรเอยทีนี้พอวันที่ถ่ายทำลืมตาตื่นมาปุ๊บมันหายทัน
ใช่ ค่ะ มันหายทันค่ะมันยุบลงดีขึ้นมากเลยตั้งแต่ย้อนไป3วันก่อนคือแบบยุบลงได้ดีมาก
เออ ค่ะ อืม
พอไปหน้างานก็เขามีช่างแต่งหน้าค่ะก็เลยเล่าให้พี่เขาฟังว่าเออเนี่ยมันกลบได้ไหมคะมันช่วยแบบแต่งหน้าช่วยอะไรได้ไหมพี่บอกอุ๊ยได้ๆไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เออดีใจที่มันยุบทันใช่ค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ เออ ค่ะอาแล้ววันที่ถ่ายทำเราไปถ่ายทำที่ไหนยังไงบ้างคะ
ถ่ายทำที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นเหมือนแบบพญานาคเป็นเหมือนแบบเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นเหมือนร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อก็คือไปถ่ายตรงนั้นเลยใช่ไหมคะบรรยากาศวันถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
อา ใช่ค่ะ วันนั้นบรรยากาศดีมากเหมือนบรรยากาศเป็นใจไม่ร้อนเลยใช่ค่ะ
เออๆๆค่ะ
แล้วเรายิ่งใส่ชุดแบบเขาเรียกชุดผ้ามะฮ่อมหรือผ้าอะไรสักอย่างใช่ค่ะแล้วก็มันก็อากาศดีไม่ร้อนไม่มีอุปสรรคอะไรเลยใช่ค่ะ
อา ค่ะ อืมเนาะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพอเพลงเสร็จเรียบร้อย MV เสร็จเรียบร้อยเราได้ดูผลงานตัวเองที่เป็นเพลงช้าเพลงแรกของเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่า MV สวยมากแสงสีสวย
เออ
แล้วก็บวกกับเรากับพี่เด่นก็อารมณ์เพลงได้
เออ
พระเอกนางเอก
ค่ะ
MV ทำมาออกมาดีทุกอย่างคือแบบ happy ค่ะ
เออ
สมกับที่แบบตั้งใจ
นี่พอปล่อยออกมาก็ได้ฉายาใหม่ใช่ไหมคะฉายาว่าสาวลำซิ่งคู่ขวัญคนใหม่ของเด่นชัยวงศ์สามารถ
ค่ะ นี
เออ่รู้สึกยังไงกับฉายานี้
<laughs>
<laughs> ฉายายาวมากค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบพี่เด่นเขาเกริ่นๆมาว่าเอ้ยปีนี้เดี๋ยวถ้ามีงานมีอะไรพี่ก็จะแบบเชียร์แต่น้องแหละไปคู่ขวัญใหม่ของเราอะไรอย่างงี้
อืม อืม อื มค่ะ
ก็เลยแบบแอบดีใจที่แบบว่าจะได้ร่วมกับพี่เด่นชัยวงศ์สามารถค่ะ
ค่ะแล้วทำงานกับพี่ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
พี่เด่นเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนแบบเป็นพี่ชายที่แสนดีเรียบร้อยหลังเวทีต่างจากหน้าเวทีมาก <laughs> อยู่หลังเวทีแกจะไม่ค่อยพูดนะคะ
เออ ค่ะ เออ
เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆค่ะใช่
ค่ะ
แต่บนเวทีเขาก็จะแสดงเต็มที่อะค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
สนุก entertain
เออ
คือคนละลุคเลย <laughs>
ก็คือเป็นเบื้องหน้ากับเบื้องหลังของแท้
และเบื้องหลังใช่
อันนี้คือของแท้เลยใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเห็นว่ามีไปงานที่ออกคู่กันแล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงนี้คู่กันแล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่เราได้ไปร้องบนเวทีครั้งแรก
เออ
ยังไม่เคยร้องสดเลยตั้งแต่อัดมา
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ กลัวจำเนื้อไม่ได้ด้วย <laughs> เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะร้อง
<laughs> แล้วพอมันเป็นเพลงช้าเนาะเนื้อมันต้องค่อนข้างชัดทุกๆคำอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะแบบตัวๆบอกว่าเพลงเร็วไม่ได้อะ
มันจะเนียนๆเหมือนเพลงสนุกไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะ
เออๆใช่ ค่ะแต่ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
แฟนๆชอบ
แฟนๆแฟนๆให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะใช่
ค่ะ พร้อมที่จะรับคู่จิ้นคู่ใหม่หรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> เพราะเรียกได้ว่าแบบเป็นคู่จิ้นได้เลยนะคู่ขวัญ่คู่จิ้นอย่างงี้ใช่ไหมเออก็พร้อมรับงานคู่
<laughs> ใช ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นเวทีแรกวันนั้นไปร้องที่สยามสแควร์
ค่ะ อ้อๆๆค่ะ
ใช่ ค่ะ
อืม
ก็เป็นเหมือนแบบว่าเราไปครั้งแรกด้วยค่ะที่ว่าไปร้องกลัวกลัวแบบแฟนเพลงแฟนคลับไม่รู้จักเราเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่เคยไปบนเวทีนั้นเพราะว่าอย่างพี่เด่นเขาก็เคยไปแล้วหลายปีอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะมีฐานแฟนคลับเหมือนคนอื่นไหมเงี้ยค่ะพอไปถึงก็เฮ้ยมีคนเรียกชื่อต้าร์เพ็ญนภาพี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยเออดีใจ
ค่ะ เออ เออ เอ ยชื่นใจเนาะค่ะแต่ต้องบอกว่าต้าก็คือเป็นหนึ่งศิลปินที่คือทำงานหน้าเวที entertain ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมาเยอะมากคือเป็นนักร้องอะตั้งแต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญาด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากให้เล่าถึงประสบการณ์ที่แบบว่าเจอแบบแฟนคลับแปลกๆหรือว่าโชว์ที่แบบอยู่หน้าเวทีแล้วมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆกับเราอะค่ะสักเล็กน้อย
อย่างแบบเรากำลังร้องเพลงเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็แบบมีแฟนเพลงมาจับมือเขาก็แบบมีดึงบ้างมีหยิกบ้างแบบดึงกระชากไม่รู้ว่าเขารักหรือเขาเกลียด
ค่ะ เออ
<laughs>
เขาอาจจะอยากใกล้ชิดไง
เหมือนแบบ อยากใกล้ชิดเหมือนดึงเรากระชากเราเหมือนอยากให้เราแบบเอาแก้มเข้าไปใกล้ๆแบบเหมือนจะกระซิบหรือว่าจะอะไรเราก็ไม่ทราบค่ะแล้วก็มีเหตุการณ์เหมือนแบบว่าเรากำลังร้องอยู่หูมันก็จะอู้ๆอะค่ะคือเวลาเราร้องเราก็จะจำแค่เนื้อเพลงใช่ไหมคะแต่หน้าเวทีเขาพูดอะไรเราก็คือแบบมันจะไม่ค่อยได้ยินแต่คือทิปมาเราก็รับไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะเออใช่
ลงไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรออ้อ อ้อค่ะ อืม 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 ไม่ได้ยินหรอกอะค่ะ เออค่ะ
หนูก็รับทิปไว้ก่อนแล้วทีนี้พอแบบพอเราไม่ได้ร้องแล้วมันก็จะได้ยินเสียงหน้าเวทีพูดขึ้นมาแทรกขึ้นมาว่า
เออ
เอ้ยทำไมไม่ร้องเพลงนี้ให้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเหมือนเขาส่งทิปแล้วเขาพูดเนื้อเพลงชื่อเพลงขึ้นมาแล้ว
ใช่ หนูก็จะแบบว่าเพลงอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหนูก็บอกเอ้ยหนูร้องไม่ได้นะเพลงเนี้ยอาเออหนูร้องไม่ได้เขาเฮ้ยแต่เอาทิปเราไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนู
เออ งั้นก็ต้องคืนแล้วคืนไหม
คืนค่ะหนูว่าพี่มาเอาคืนเลยค่ะถ้างั้นน่ะเพราะหนูร้องไม่ได้จริงๆค่ะบางกรณีก็แบบอะเอาคืนนะแต่บางกรณีไม่เป็นไรไม่เอาเพลงอื่นก็ได้ค่ะลูกอะไรอย่างงี้เออโอเคอะไรอย่างงี้ค่ะ
<laughs> เออ เออ เออๆ ก็จะมีหลากหลายเนาะหรือว่าแบบว่าอาจจะโดนรูดทรัพย์มีไหมเคยไหมโดนแบบว่าแฟนๆจับมือแล้วก็รูดเอาแหวนไปอย่างเงี้ยเคยเปล่า
ใช่แต่ จะ ไม่ค่ะไม่เคยแต่มีประมาณแบบว่าเรารับวันนั้นเราแสดงเยอะแล้วรับทิปมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบหน้าเวทีเอาแบงค์พันมาแล้วบอกว่าขอแลกหน่อย
ยังไม่เคยค่ะ เออ ค่ะ <laughs> ฉันชอบอะ
<laughs> เออขอแลกหน่อยเออแต่เดี๋ยวก็วนให้เธอเหมือนเดิมแหละแต่ฉันขอแลกหน่อยนะเออ
เออๆ ขอแลกหน่อยอยากมีส่วนร่วมในทุกๆเพลงเออขอแลกเป็นแบงค์ย่อยจะได้ให้ทุกเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ค่ะ ได้ <chuckles> ใช่ค่ะ เราก็ยอมแลกนะแต่ว่า
เออนะคะ อืม
แลกเป็นพันเป็น900นะคะ
เออ <laughs> ค่าแรกนะคะอีกสักนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วเคยได้ของแบบพวงมาลัยแปลกๆไหมเพราะเห็นเดี๋ยวเนี้ยศิลปินมักจะได้อะไรแบบแปลกๆกันอะ
<laughs> ค่าแลก <laughs> เออ อ๋อก็จะได้พวกเหมือนสมมุติว่าเราไปตามงานอย่างแบบงานหัวหอมงานกระเทียมหรือว่าเป็นงานผลไม้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เป็นผลไม้หัวหอมอะไรแทน
อืม อืม เออ หัวหอมมาเป็นพวงเลยไหมคะ
มาเป็นพวงเลยค่ะใช่ <chuckles>
เก๋เนาะเดี๋ยวเนี้ยเขาจะ create เนาะ
ใช่ค่ะอืม
เออแต่ว่าก็ประทับใจทุกเวที
ค่ะ
เนาะอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ต้าฝากผลงานเพลงช่องทางการติดต่อกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากผลงานเพลงมั่นแก่นกับพี่เด่นชัยด้วยนะคะเป็นผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยฝากกดติดตามทางช่องทาง Facebook ต้าร์เพ็ญนภาแนบชิดแล้วก็ TOPLINE Music ด้วยนะคะ
นี่วันนี้สนุกมากเลยเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าปล่อยซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองมาเดี๋ยวจะเชิญมาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณต้ามากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ